ครับ ในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนับตั้งแต่สุโขทัยนะครับไปจนถึงปู๊นะครับสิบสองปนาเมืองจีนนะครับแม่มา มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่นไตยวนไตละไตลื้อไตเขินไตยองนะครับ เห็นไหมสี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับ หมู่นี้เปิ้นใจภาษาเขียนเดียวกันนะครับ ก็คืออักขระล้านนาหรือภาษาล้านนานั่นแหละครับ สำเนียงการอู้นั้นมันก็ ผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับก็ฟังกันหูเรื่องอยู่นะครับเห็นไหมฟังกันหูเรื่องนะครับ ทีนี้มาถึงบัดเดียวเนี่ยมันถ่ายทอดกันมา ภาษาล้านนานะครับป้นมาหลายรุ่นแล้วนะครับเจ็ดแปดรุ่นสิบรุ่นเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยบัดเดียวถึงบัดเดียวเนี่ยครับ มันก็ยังว่านะครับอ่ามันไปปลายกันแล้วนะครับมันโหกันไปหมดนะครับมาเดียวผสมผสมปนเปกันไปหมดแล้วนะครับ มันหมูไผ่เป็นไผ่แล้วนะครับแม่มา ส่วนใหญ่ก็ยังเขียนเหมือนกันนะครับบางกำเนี่ยมันหามาหันนะครับ มันเขียนแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็เขาก็มาจะไปฟังทึกทักกันเด้อนะครับอันอย่างอันเขียนผิดอย่างนี้เขียนถูกนะครับ เอามาวิเคราะห์กันเลยนะครับตามหลักภาษาล้านนาบ่อยๆได้นะครับก็เอาไปตามนั้นนะครับ วันนี้จะถึงคำว่าเฮือนนะครับมาบ้านเฮือนนะครับ อ่า อันไทยพวกกับบ้านเรือนนะครับมา อันอันตั้งเหนือมันว่าเฮือนนะครับเฮือนเฮือนที่อยู่นะเฮือนตูบเฮือน ใหญ่เฮือนหลังใหญ่เฮือนตูบอ่าอย่างก็ว่าเป็นเฮือนนั่นแหละที่อยู่อาศัยนั่นแหละครับมาเอาเฮือนนะครับ เฮือนเนี่ยมันจะต้องไม่ไม่เกือไม่เกือนะครับมาไม่เกือสะกดนะครับและด้วยตัวหน้านะมันออกจะเป็นเฮือนนะครับมาไม่เกือนะครับ ไม่เกือนะครับมาไม่เกือนะครับมาไม่เกืออันนี้ไม่เกือนะครับไม่เกือมันก็อย่างนี้นะครับไม่เกือนะครับมาเปลี่ยนตัวเกือเนี่ยมันเป็นตัวหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะ อ่าสะกดว่าเนือนเฮือนนะครับมาเอามาดูเลยนะสะกดเลยนะครับ เฮือนนะครับอ่าเฮือน อันโบราณนั่นนะเปิ้นใจตัวละนี่ครับมาเขียนแทนเสียงฮอใน ภาษาล้านนานะครับมาเนี่ยที่เป็นเสียงภาษาล้านนาเปิ้นใจตัวละนี่มาเขียนแทนเสียงฮอนะครับมา เฮือนนะครับเฮือนนะครับอ่าไทยมันก็เลือนนะครับมา อันภาษาไทยเฮือนเลือนนะครับภาษาเมืองเฮือนมันก็ คืออันเดียวกันนั่นนะมันก็คือใจกันมาตั้งแต่ป้อกุลามกำแหงแล้วนะครับมันก็อันเดียวกันนั่นนะครับอ่าไม่ใช่ว่าอันนั้นภาษาไทยอันนี้ภาษาเมืองนะไม่ใช่ มันใจร่วมกันมาเมินแล้วนะครับอ่ามันก็ใจร่วมกันนะครับคือคือภาษา ที่มันใจร่วมกันนะครับอ่าอย่าไปคิดว่าอันนั้นเป็นภาษาไทยอันนี้เป็นภาษาล้านนาไม่ใช่นะครับ เฮือนนะครับเฮือนอ่า อ่าใจ๊ไม้กินะครับ อ่า ไม้กินะครับ อ่า เนี่ยหันก่อ อ่า เฮือนนะครับ อ่า อัน อันเฮือเนี่ย อ่า เฮือ อ่า อันนี้มันเฮือนะครับ เฮือนะครับ อ่า เอา เอา ไม้เกือ ไม้เกือ เฮือนะครับ อ่า อันเปลี่ยนตั๋วอะกัญย้อนเป๋นตั๋วนะเนี่ย อ่า นะสะกดนะครับ อ่า อันนี้อ่านได้แล้วครับ เฮือนนะครับ อันเฮือนนะครับ อ่า ตั๋วละนี่ออกเสียงฮอนะครับ เฮือนได้แล้วนะครับ อ่า แต่มันไม่ติดอยู่ไอ้ตั๋วนี้ฮะ อันเปิ้นบอกว่าเอาตั๋วนะมาสะกดโดดๆ อยู่ตางบนนี่ เปิ้นบอกว่าหื้อเขียนเป๋นตั๋วละแตนนะครับ อย่างเอี้ยนะ ก็เปลี่ยนเป๋นตั๋วละแตนนะครับ อืม อ่า ก็เลยต้องเป๋นได้อย่างอี้ไหม อันตั๋วละ ตั๋วหน้านี่เขียนแตนตั๋ว ตั๋วหะนะครับ ตั๋วฮอนะ เสียงเป๋นเสียงฮอนะครับ อันตั๋วละตั๋วหลังนี่เขียนแตนตั๋วนะนะครับ หันก่อ เนี่ย โปรดเข้าใจ๋ไปเฮียนไปศึกษากั๋นนะครับ ไปศึกษากั๋นนะครับ ต๋ามเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะ เปิ้นเขียนกั๋นไว้นะครับ อย่างเงี้ยแหละ อ่านว่าเฮือนนะครับ หันก่อ ได้แล้วนะ ตั๋วแรกได้แล้ว เฮือนนะครับ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ อันตั๋วตี้สองเฮือนนะครับ อ่า ไม้เกือนะครับ ไม้เกือเปิ้น อันตั๋วตี้สองนี่เปิ้นใจ๊ไม้กือนะครับ หันก่อ เปิ้นใจ๊ไม้กือนะครับ อ่า ใจ๊ไม้กือนะครับ อ่า ตั๋วนะ อ่า สะกดด้วยตั๋วนะ หันก่อ เฮือนนะครับ อ่า เฮือน แต่เปิ้นบอกว่า อันตั๋วนะสะกดโดดๆ อยู่ข้างบน เปิ้นบอกหื้อเขียนตั๋วละแตน อ่า ก็ได้แล้ว หันก่อ เฮือน อันหลังก็เฮือนนะครับ เฮือน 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 เฮือนนะครับ หันก่อ อ่านก็บ่ยากนะครับ มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็ อันนี้มันยากต๋อนนี้นะครับ อ่า เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮาเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ อ่า เปิ้นบ่ได้ใจ๊ในตางราชก๋านมาเมินแล้วนะครับ หันก่อ มันก็ มันก็เขียนกั๋นนิดๆ หน่อยๆ ต๋าม อืม น้อยหนานในอย่างต่างๆ นะ มันก็นิดๆ หน่อยๆ นะครับ อ่า ต๋า หรือต๋ามตี้คนตี้เปิ้นอยากเฮียนฮู้นะครับ อืม มีบ่นักนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเวลาเฮาจะขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะ เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเขียนนะครับ อืม เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ มา ก็คือปริวรรตนะครับ อืม เป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ผมเองผมได้ใจ๊หลักก๋านปริวรรตนั่นนะ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ อืม เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋สองแปดนะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ อืม ก๋านตี้จะเอาภาษาไตเนี่ยมาเขียนปริวรรตเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ก็ทำได้อยู่ อ่ สามแบบนะครับ หรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกนะครับ มา เปิ้นจะเอามา เปิ้นจะเอามาทุกอักษรเทียบมา เอาภาษาไทยเนี่ยมาเทียบทุกอักษร ทุกไม้ ทุกอะหยังสะปะ เครื่องหมายอะหยังต่างๆ เปิ้นเอามาหมดนะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองนั้นเปิ้นบอกว่านะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะครับ ก็หื้อเขียนหื้อมันหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ เป๋นหลักนะครับ เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกเสียว่าไอ้อักษรเหล่านั้นคืออักขระล้านนานะครับ ท่านคนทั่วไปบ่สามารถเขาอ่านได้ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ เฮาหันเป๋นสระเอเนี่ยต้อง ท่านต้องอ่านเป๋นไม้เก๋นะครับ เนี่ย นี่คือไม้เก๋นะครับ อย่างเงี้ยมันบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ เอา เฮามาเทียบเลยนะครับ เฮามาเทียบเลยนะครับ อันไม้เก๋นะครับ สระเอนะครับ ตั๋วละนะครับ ตั๋วละกับรอเรือนะครับ หันก่อ ตั๋วละกับรอเรือนะครับ อ่า ทีนี้มันไม้เกือแล้วนะครับ ไม้เกือ ไม้เกือนะครับ ไม้เกือไทยมันเปิ้นใจ๊สระอือนะครับ อะนะครับ อะ อะก็ออ่างตั๋วนึ่ง สะกดด้วยตั๋วนะ หันก่อ ตั๋วละเนี่ย อันนี้มันเขียนเป๋นหน้าต๋าเป๋นตั๋วละ มันเป๋นตั๋วนะนะครับ ก็ใส่นอหนูแล้ว ได้แล้วหันก่อ เฮือนนะ อ่านว่าเฮือนนะ อันนี้คือไม้เก๋นะครับ อันนี้ตั๋วละนะครับ ไม้กือนะครับ อันนี้ตั๋วอะนะครับ อันนี้ตั๋วนะ หันก่อ ต้องอ่านเป๋นเฮือนนะครับ เฮือนนะครับ เฮือนนะครับ ต้องอ่านว่าอี้นะครับ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ อันตั๋วตี้สองก็ไม้เก๋นะ ตั๋วละนะครับ ไม้เกือนะครับ ไม้เก๋อนะครับ ไม้เกือ สะกดด้วย อันเนี้ยตั๋วนะตังบนเนี่ยเปิ้นเขียนเป๋นตั๋วละแตนนะ อันเนี้ยตั๋วละ ตั๋วนะ ความจริงเป๋นตั๋วนะ เขียนไปแล้วนะครับ หันก่อ ได้แล้วนะครับ หันก่อ อันนี้คือปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก็เฮือนเฮือน มันก็เต้ากั๋นนะ อ่านว่าเฮือนเฮือนนะ เขียนว่าเรือนเรือนนะ อันไทยเปิ้นอ่านว่าเรือนนะ มันบ่ได้นะครับ มาหื้อคนไทย คนอื่นๆ มาอ่าน อ่านว่าเรือนนะ มันบ่ถูกนะครับ คนเมืองก็ยังมีนะครับ อ่านว่าเรือนนะครับ อ่านถ้าปริวรรตแบบตี้สองต้องอ่านว่าเฮือนนะครับ เฮือนนะครับ อ่านว่าเฮือนนะครับ อันนี้คือหลักการปริวรรตแบบตี้สองนะครับ อันแบบตี้สามเปิ้นบอกว่าหื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตังบนปู้นน่ะ เปิ้นว่ามาจาใดนะครับ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ แหม ก็เอาภาษาไทยเขียนไปนั้น บ่ บ่ผ่อก็ได้นะ หลับต๋าก็ได้นะครับ เฮามาสกเขียนเลยนะครับ อืม อ่า ฟังไปเลยครับ เปิ้นว่าอย่างไร เปิ้นว่าเฮือนนะครับ เฮือน อ่า เฮือนมันจะต้องใจ๊ตั๋วฮอนกฮูกนะครับ ฮอนกฮูกเขียนนะครับ เฮือน เสียงสามัญนะครับ มันจะต้องใจ๊ฮอนกฮูกนะครับ เฮือนนะครับ อ่า อ่า เฮือนนะครับ อ่า ไม้ ไม้ อ่า สระเอือไทยนะครับ สระเอือไทย สะกดด้วยตัวนอหนู เฮือน อ่า ได้เลย เฮือนนะ อันนี้เฮือนนะครับ เฮือน ถ้าใจ๊ตั๋วหะมันก็เหือนนะครับ อ่า เฮือนนะครับ เฮือน อ่า ตั๋วตี้สองก็เฮือนนะครับ ใจ๊ฮอนกฮูกนะครับ อ่า ไม้เกือนนะครับ ไม้เกือนไทยนะครับ สระเอือนนะ <laughs> สระเอือนะครับ สระเอือ สะกดด้วยตั๋วนอหนูนะครับ อ่านว่าเฮือนนะครับ อ่านว่าเฮือนนะครับ แม่ อ่านว่าเฮือนนะ แม่ อ่านแบบตี้สองนะก็ ท่านต้องเป๋น อ่า คนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามานะครับ อ่านตั๋วละนี่ต้องอ่านออกเสียงฮอนกฮูกนะครับ แม่ อ่านว่าเฮือนนะครับ แม่ เนี่ย ตั๋วหลังก็อ่านว่าเฮือนนะครับ แม่ ต้องอ่านว่าอี้นะครับ อ่า อ่านภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบนี่นะครับ ไม้เกือ ไม้เกือเนี่ยเปิ้นจะไม่ ใจ๊ไม้กี้ก็ได้ ไม้กือก็ได้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็มี มีสองแบบ อนุโลมหื้อเขียนได้นะครับ หันก่อ ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ท่านชอบนะ ท่านจะเขียนแบบใดก็ได้นะครับ ครับ ขอไปวิเคราะห์ ศึกษาจากโบราณนะครับ หลักเกณฑ์อย่างต่างๆ อย่างภาษาล้านนานี่นะครับ หันก่อ มันมีสำนักอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็หื้อไปเฮียนไปศึกษากั๋นบ่อยๆ นะ หื้อมันเข้าใจ๋นะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ